มันไม่เหนื่อย เอาเวลาที่เหลือไปเล่นเกมดีกว่า
Oh, I try.
ไป stream ดีกว่า
But he's there in the
พี่ดอนอย่าเพิ่งเปเลย หนูกำลังคิดอยู่ หนูกำลังใช้ความคิดประมวลผลอยู่
He's gotta play a part. Trouble is a friend.
เขาบอกทำเออบอกเขาเออหนูก็เห็นหนูเข้าไปดูคนอื่นแล้วมันก็กระตุกกระตุกเยอะป้าของดิมอะพร้อมยังครับ พี่จะเปย์หนูเลยเหรอ หนูกำลังคิดอยู่ว่ามันถอนออกมาได้ไหมอะถ้าเกิด ไม่รู้ว่าเติมไปแล้ว โอเคมา Yeah, trouble is a friend of mine. สองเพลง โอเคได้วันนี้เดี๋ยวออนให้ถึงให้ถึงสี่โมงก็ได้ อย่างน้อยก็ได้สามเก้าเก้า แล้วก็ เอาเก็บทรงไม่อยู่ เดี๋ยวถามสายให้ เออ กูเอาแค่นี้แหละ ถอนเพชรออกมาใช้ <laughs> เพชรที่พวกพี่ช่วยกันเปย์หนูจะไม่ให้มันเสียเปล่า หนูเปิดเพลงก่อน เก็บทรงไม่อยู่ ทำไมพี่ชอบเพลงนี้เนี่ยฮะ
The eye of the storm, or the cry in the morning.
จะอยู่กับน้องจนน่ารัก เดี๋ยวหนูอยู่ถึงสี่โมง อย่างน้อยต้องเอาสามเก้าเก้าเผื่อมันถอนได้ เราต้องเราต้องเอา ทุกทางโอ๊ะ หนู หนูต้องเอากล้องไปไกลกว่านี้ เพราะหนูยืนไม่ได้ โอ้ยหนูยืนแล้วเต็มจอ เดี๋ยว
สวัสดีชมรมคนขี้เมา วัดพระวัดเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
น้องน่ารักผมเลยชอบให้เต้น
ทำไมมันเมา
เต้นแล้วมัน work จริงเหรอเนี่ย
สามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมัน
อะ อะ เอายัง
ถูกใจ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 
หนูขอถอยไปอีกได้ปะ มันใกล้ไปอ่ะ
เก็บทรงไม่ได้ยังไงอะเดินเทเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเพื่อนมันทายเอาไปลงกลุ่มรายเดี๋ยวอายจะโดนหาว่าพอ
ได้ไหม เราปรับทุกอย่างเลยเอาดิ
เสียดาย
ขอสวยๆ
ทำใจต้องนั่งเน่งนิ่งเก็บทรงดีๆอย่าให้เขารู้เราเมาดีกี่หรือว่าจะเป็นนักการชาลีเฮ้ยลองดูอีกทีเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นพี่
เย้เดี๋ยวขอแคปก่อน
ตาเสียวโอ้โอ้โอ้ตาเริ่มไม่ดี
กดผิด กดออกไปเฉยเลย
มันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันช่างถูกใจใจถูกใจถูกใจถูกใจทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้ ที่กูเมาใจ มาเป็นประจำและกูก็ยังยัง และกูยังเติมเติมอยู่ที่เดิมๆเติมแล้วก็ตบหัวเตะ
สายย่อ ออกจะสวยย่อเหรอ เอ เอ เอ
แฟนเก่าเธอไม่ค่อยโอเคมันก็พอไม่ต้องกลัวว่าจะเทถ้าเธอเมาก็จะพาเธอไปนอนกลับมาก็เธอเป็นนางเอกในละครแต่ว่าเธอนั้นก็มาเรื่องตอนพาเธอไปนั่งดู
เต้นดีๆก็เซ็กซี่
ไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันช่างถูกใจใจถูกใจถูกใจถูกใจทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้เก็บทรงไม่อยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไปว่าสมองลื่นไหลกูก็เมามากมายฉัน
อ่ะเก็บทรงไม่ได้
ขีดเส้นให้เป็นเส้นตรงและเดินตามเส้นก็เดินไม่ได้อะนั่งยิ้มหัวเราะทั้งวันแม่พาไปไหน
ตัวนี้น่ารักดีหมายถึงอะไรคอกี้เหรอ
อยู่กลางถนนเกือบโดนรถชนหัวใจจะวายอาการจะเป็นจะตายของแค่ส่งไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันช่างถูกใจใจถูกใจถูกใจถูกใจทำไมมันเป็นอย่างนี้
เขียนชื่อผมตรงกลางหน้าผากแทน
เก็บทรงไม่ได้
อ่ะ <laughs> เขียนเลยเหรอ เขียนว่าดนเหรอ
ทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้น
พี่ดน skill การเขียนนี่บอกเลยว่า
มันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันช่างถูกใจใจถูกใจ
ศิลปะให้ สิบเต็มสิบเต็มศูนย์ <laughs> ศูนย์เต็มสิบ
ใจทำไมมันเป็น
มีหัวใจด้วยนะ เอาค่ะมาลุ้นกันนะคะ
ไม่ได้ได้
อืม <laughs> โอ้ยมันเขียนยากมากอะ
ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพร้อมพบสินค้ามากมายในราคาเริ่มต้น อาทิอาหารเสริม ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว และอุปกรณ์เสริมความงาม อัปเดตสินค้าใหม่ทุกวันโหลดแอปแล้วช็อปเลยที่
เขียนยากมากพี่
Shopee เท่านั้น
โอ้ คัดไทย เข้าสู่ชั่วโมงคัดไทยค่ะ
ที่ Lazada หาอะไรก็เจอ
โคตรลุ้นบอกเลย
Lazada
อายไลเนอร์มันแบบว่า
สิ่งที่ใจค้นหา
ไม่เป็นใจ <laughs> เหนื่อย พี่ดอได้ปะ พี่ดอ เหนื่อยละเขียนเหนื่อย อืม
ฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้ว และก็รักเธอมาจน
ชื่อดีมค่ะสวยอยู่
เธอทำไมยัง
น่ารักขอบคุณค่ะเอาหัวใจด้วยใช่ใช่เอาหัวใจสีแดงปะ แป๊บนึง
เธอรักก็เพียงแค่ตาเขา เราก็ต้องทำความเข้าใจเอา